Heal yourself from heartbroken and disappointment นะคะ
ปล่อยจอยไปเลยร้องไห้ไปเลย ปล่อยเศร้า ไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเลย
ยอมรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้นมีการบล็อกการที่ไม่ติดตามไม่ส่องเลยมันทำให้เขาไม่อยู่ในโลกของเราเลยอ่ะมันเป็นการตัดใจที่เร็วและก็ง่ายมาก
ถ้าเราพร้อมหาคนใหม่
หาคนคุยขำๆจุ๊บจิ๊บ Hi กลับมาแล้วนะคะ กับช่อง meenamalist Channel วันนี้นะคะ เรามาการน้องนุ้ยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคอนเทนต์เกี่ยวกับการ healing ตัวเองนะคะ จากความเศร้าเสียใจ ผิดหวัง หรือว่าการอกหัก ว่าต้องทำยังไง how to heal yourself from heartbroken and disappointment นะคะ ซึ่งเรากับหนุ่ยเนี่ยก็เพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆ เพิ่งแบบว่าเออเริ่ม heal ตัวเอง ซึ่งเราก็สรุปมาแล้วหลักๆค่ะ ห้า ข้อด้วยกัน มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ในห้าข้อนี้เป็นข้อที่แบบเราคิดเห็นรวมกัน
อืม ใช่
แล้วเราใช้วิธีคล้ายๆกัน ซึ่งข้อแรกก็คือร้องไห้ ปล่อยจอยไปเลย ร้องไห้ไปเลย ปล่อยเศร้า ไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเลย
ใช่
ฟังเพลงเศร้าใจเกเร
ใจเกเรจ้าอันนี้ไม่กดความรัก
นี่ใส่ใจเกเรแล้วต้อง Nice to meet you ด้วยนะ
ก็คือปลดปล่อยตัวเองแบบว่ารู้สึกไงก็ปลดปล่อยหมดเลย ไม่ต้องเก็บ เพราะว่าบางทีอะการเก็บอะมันเหมือนแบบมันไม่รู้เมื่อไหร่มันจะปลดปล่อยใช่
มันคือการระบายอะ
มันคือการระบาย
นี่โทรคุยกับเพื่อนเพื่อนก็เออมึงอย่าร้องกูจะร้องเออเออมึงร้อง
ร้องเลยร้องเลย
กูจะร้องกูจะร้องกูเศร้ากูเลยต้องร้อง
ร้องเลยเพื่อนร้องเลย
จำได้เลยวันแรก
ร้องร้องร้องตั้งแต่แบบบ่ายสองอะถึงสี่ทุ่มอะร้องจนหลับอะแต่คือร้องให้สุดเพราะรู้สึกว่าแบบ เอาให้สุดเอาให้ได้แล้วหลังจากนั้นอะมันจะเป็นการที่แบบ
ยอมรับอะยอมรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้น ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นใช่
อืมสมองมันจะ คิดเข้าใจไปเองเข้าใจแล้วว่า
เพราะเหมือนเราก็คิดทบทวนแล้วว่าแบบถ้าความผิดใคร
เออ
ก็ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
อืม อืม
ถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เดินออกมาไม่ดื้อ เพราะเราจะไม่ใจเกเร
พูดถึงร้องไห้ก็คือล่าสุดอยากลองอยากลองมากแต่อยู่ล็อบบี้ล็อบบี้โรงแรมแล้วร้องไม่ได้
สงสารมากเราโทรมาแบบ อั้นไว้อั้นอยู่อั้นอยู่อั้นอยู่
เอออันกูรอเช็คอิน
เออ
ร้องก็ไม่ได้ร้องแต่ร้องแหละน้ำตาไหลแต่แบบเอาหน้าเข้ามุมอ่ะเนอะมุม
อืม
มุมโต๊ะที่นั่งเนี่ยแล้วก็แบบ
ใช่
แต่ร้องมากไม่ได้แบบว่าล็อบบี้โรงแรม
ต่อไปข้อที่สองค่ะ
เลิกส่องเลิกติดตามก็คือลดละโซเชียลอืมมันก็เป็นวิธีที่ดีนะเพราะว่าถ้าเราเรายังส่องเรายังแบบเล่นโซเชียลเราก็จะเห็นเขาในไทม์ไลน์เห็นการเขาเรียกอะไรอ่ะการเคลื่อนไหวของเขาต่างๆมันก็ทำให้เราแบบ
อืม ใช่ ใช่
flashback เออมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ขึ้นฉะนั้นลดละไม่ต้องเลิกก็ได้ไม่ต้องเลิก
อืม
แค่ลดหรือละก็ปะก็พออืม
เราอะรอบล่าสุดอะคือเราอะตอนแรกเราอะกะว่าแบบโอเคจะไม่ยุ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันอะดันดันลงรูปใช่ไหมก็เลยแบบลงรูปใช่ไหมบล็อกเลยบล็อกมันบล็อกเพื่อนมันบล็อกทุกคนบล็อกหมดเลย
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้ายิ่งเห็นอะเราก็ยิ่งรู้สึก แล้วก็คิดว่าแบบถ้าตัดก็ตัดให้ขาดตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะบอกว่า เฮ้ยมันไม่ถูกต้องเมื่อวานโตแล้วทำไมต้องบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยเอาจริงๆการบล็อกการที่ไม่ติดตามไม่ส่องเลยมันทำให้เขาไม่อยู่ในโลกของเราเลยอ่ะมันเป็นการตัดใจที่เร็วและก็ง่ายมากแล้วตัวเราอ่ะไม่เล่นไอจีเลยเจ็ดวันไม่เล่นโซเชียลเจ็ดวันคืออยู่กับตัวเองจริงๆแบบใช้ชีวิตกับเพื่อนกับตัวเอง
เออมันมันเป็นวิธีที่เรา
เออ
เรารู้ว่าเราเป็นยังไงเรารู้ถ้าเราเห็นเราจะคิดมากแล้วฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเห็นไง
อืม เราก็จะอยากไปตามไปตามอีกอะไรเงี้ยเออก็คือตัดก็คือตัดทั้งพวงไม่ตัดคนเดียวตัดหมดเลยจ้ะณวันที่เราทำใจได้หรือในวันที่เราเข้มแข็งแล้วเรามั่นใจแล้วว่าเราไม่คิดอะไรอ่ะก็
ง่ายๆ อืม
unblock ก็ได้
สามข้อต่อไปเลย
ค่ะ ก็คือข้อสามก็คือหาอะไรทำ spend time กับเพื่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ออกไปข้างนอกหา activity ต่างๆอืม
ออกไปข้างนอกทำนู่นนี่นั่น หากิจกรรมใหม่ก็ได้
เพราะว่าเราเราเชื่อว่าเพื่อนของทุกคนอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันรู้แหละว่าเพื่อนเจออะไรมาแล้วมันก็จะแบบหาวิธีพูดหาวิหาเรื่องคุยที่มันไม่วกกลับมาเรื่องนั้นอะ
อืม
หาอะไรทำกันทำภาษาผู้หญิงหรือแบบ ช้อปปิ้ง
เนี่ยเราก็ทำทำปากมา
เล่นเซิร์ฟ ต่างๆเอา โชว์เลย
โชว์เลยทำปากมาฉีดปากมาใหม่ที่คลินิกเกาหลีที่ แอล เอ พอเราแบบ
อืม
อ่ะออกมาแล้วก็หาอะไรใหม่ๆทำมันทำให้แบบว่าทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมีกิจกรรมมีเรื่องต้องคิดมากขึ้นมันไม่มีเวลาที่จะไปคิดด้วยซ้ำอ่ะเอาจริงๆคือแบบตอนที่ผ่านมาคือไม่มีเวลาต้องคิดเลยเพราะว่าเพื่อนมาหาตลอดเวลาไม่รู้ทำไม
อ๋ออย่าอย่า <laughs> เพื่อนเยอะคนเพื่อนเยอะ
นั่นแหละ ใช่เป็นคนเพื่อนเยอะคือแบบว่าเนี่ย แม่ก็มาเดี๋ยวเพื่อนก็มาเดี๋ยวคนก็มาคนนี้ก็มาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ ให้ไปคิดแล้วอะคือเหมือนแบบเราก็ทำงานด้วยมันก็เหนื่อยแล้วมันไม่มีเวลาเลยอะ
อืม ไม่เราไม่น่าเป็นคนที่แบบ
เออ
เจ้าแม่ activity แบบตื่นเช้าตื่นทำไมก่อน งงตื่นคนเดียวไม่พอแม่งมาปลุกด้วย <laughs> มึงไปคาเฟ่กันไปคาเฟ่
ไม่ เพราะว่าเป็นคนต้องกินกาแฟแล้วก็แบบช่วงนี้อยากไปกินร้านกาแฟมากก็แบบอ่ะตอนเช้าต้องไปกินกาแฟแล้วก็ไปออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จทำงานทำงานเสร็จ
ใช่ปะแค่ activity ของมันอย่างเดียวมันก็แบบ
ใช่แล้วก็ต้องพาเพื่อนไปเที่ยวพาเพื่อนไปเที่ยวไปดู
ไม่มีเวลาคิดแล้วอะ
sunset ไปอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอ่านหนังสือวันหนังสือคือมันไม่เวลาเออแล้วแบบเป็นคนเพื่อนเยอะอะเข้าใจปะไม่ได้แบบว่าว่างที่จะมานั่งคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอีกทางหนึ่งที่แบบทำไมแบบว่าเออ
อืม
move on ได้ไวเวอร์อะไรข้อสี่นะคะก็คือคุยคุยกับคนในครอบครัว คุยกับคนที่เขารักเราเว้ย
โอ้
อันเนี้ ย
yeah makes sense
อันเนี้ย make sense มาก ต้องบอกว่าตอนที่เราอกหักอะบังเอิญแม่เราอะมาอยู่ที่อเมริกาพอดีเราแบบจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะ ร้องไห้ใช่ป่ะในห้องอะไรเงี้ยเราเดินออกมาก็ร้องไห้กอดแม่แล้วแม่ก็ร้องไห้ไปด้วย
อืม
แม่บอกว่าที่ร้องไห้เพราะเห็นว่าเราอะเสียใจ
อืม
และแม่งแบบคือวันนั้นอะ moment วันนั้นก็คือแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะเราแม่งทำให้พ่อแม่เสียใจนะเออมันคือเป็น moment ที่แบบ เออรู้สึกรู้สึกผิดว่าแบบเฮ้ยทำไมแค่แบบคนคนเดียวทำให้เราต้องเสียใจขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราจะอยู่ไม่ได้เลยหรอหรือโดยที่ไม่มีเขาทั้งที่แบบ พ่อแม่เราก็เลี้ยงเรามาดีแล้วก็เลี้ยงเรามาแบบให้ทุกอย่างไม่เคยขาดเลยคือแม่มีความคิดนี้ขึ้นมาเลยอืม
อืม อืม
มากค่ะ
อันนี้อาจจะไม่ต้องไม่ไม่ใช่ทุกคนอะอาจจะบางคนถ้า
ไม่ใช่ทุกคนที่คิดได้เออ
ถ้าเราพร้อมหาคนใหม่
หาคนคุยขำๆจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บเออ
เออเอาตอนเอาตอนที่พร้อมแบบพร้อมที่แบบหมายถึงไม่ใช่พร้อม เขาเรียกว่าอะไรอะคบคนใหม่เลยแต่หมายถึง พร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย อืมแต่บางคนบางคนก็เข้าใจว่าเออมันก็ยังเสียใจอยู่ยังใช้เวลาไม่เป็นไรใช้เวลาของคุณไป
ใช่
take your time แต่ว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่หาคนใหม่มันก็ดีเพราะว่าทุกคนมันไม่เหมือนกันอะ
อืม
อืม
ก็อย่าแบบมีกำแพงว่าแบบ เออเจอรักไม่ดีมาแล้วแบบคิดว่าคนถัดไปอาจจะไม่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ใช้คนใหม่ไปเป็น rebound ก็อันนี้ก็ไม่ถูกต้องคืออย่าทำ
จริง เป็นตัวแทนนะ คือเขาก็คือเขาคนเก่าคนเก่าคนใหม่ก็คือคนใหม่แต่หมายถึงแบบ
เออ อย่าเอามาเพื่อทดแทนอ่ะมันไม่ถูกเพราะว่ามันก็สงสารเขาด้วยถ้าเจอคนใหม่อ่ะก็ชอบเขาในสิ่งที่เขาเป็น
ใช่ เออ
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนเก่า
กับคนเก่า
เพราะมันไม่ถูกต้องทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันโดนเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่
ประสบการณ์ที่เจอมาไม่เหมือนกัน
ใช่
มันคนละคนกันอยู่แล้ว
ใช่หรือว่าถ้ามีคนมาคุยด้วยก็คุยไปก็ได้กินจุ๊บจิ๊บเออ
ก็คุยเรา ถ้าเรายังไม่อยากคบก็ยังไม่ต้องคบก็คุยไปก่อนคุยไปก่อนไม่เสียไม่เสียหาย
ก็คุยคุยเป็นเพื่อน อืมคำตอบก็คือเป็นเพื่อนนั่นแหละค่ะ
อืม เอาเอาเอาตอนที่เราพร้อมเอาเท่าที่เราแบบ ready อะ
อืม อืมใช่
ขนาดว่าเจอคนเก่าคนเสียใจจากคนเก่าที่เป็นแบบ
อืม
top rank อะ number one อะ
อืมอืม
ก็ คนใหม่ก็ดี
มันต้องเปิดใจอ่ะเออถามว่ายากไหมอ่ะ ต้องบอกว่าพูดอ่ะมันง่ายแต่ว่าทำอ่ะมันยากมาก
คือมันแล้วแต่คนจริงๆเว้ย
มันยากมากกว่าจะแบบ กว่าจะผ่านมาได้มันไม่ได้ง่ายแต่แบบพอมันผ่านมาได้มันก็เลยเอามาพูดได้เท่านั้นเอง
ต้องบอกว่า ด้วยความที่เป็นคนที่แบบ
อืม
เหมือน accept ตลอดเวลาแบบคือเรารู้ว่าสถานการณ์เราที่นี่ใช่ไหมก็คือแบบต้องย้ายบ้านบ่อยเป็นนู่นเป็นนี่ทำให้เราเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถ
อืม อืม
settle down กับใครได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
เออเหมือน accept แล้วว่าถ้ามีคนเข้ามาแล้วมันดีอะแต่มันก็แบบ คบไม่ได้อยู่ดีอะสุดท้ายก็ต้องแยกนอกปะมันก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าเหมือน
อืม
heal เร็วอะ ร้องไห้วันสองวัน พอแล้วไม่ร้องต่อแล้วก็
อืม
หาอะไรทำอยู่กับเพื่อนหาอะไรทำหากิจกรรม
อืม
หาคนใหม่ เป็นห้าวิธีที่เราสองคนนะ
คิดกันมาแล้วแล้วก็คุยกันตลอด
ที่เราเป็นแบบนี้
เออ
แต่ว่ากับคนอื่นก็ มันแล้วแต่คน
เรา เราประเด็นก็คือจะมาอกหักใกล้ๆกันโดยทำไมก็ไม่รู้
ไม่ก็ยังดียังมาอยู่ด้วยกันแกฉันยังดีที่ ได้อยู่กับเพื่อนเนอะปะฉันไปอกหักซีแอตเทิลอย่างเงี้ยฉันไม่มีใครฉันมีแต่ต้องโทรหาเพื่อนอะ
จริงๆอ่ะถูก ใช่แต่ฉันคือแบบอกหักปุ๊บมีคนมาอยู่ด้วยอกหักปุ๊บมีคนมาอยู่ด้วย
เออยังดี
แบบว่าเหมือนอกหักใน right timing ก็เลยฮิล
ดีแล้วดีแล้ว
เลเวอร์เหมือนกันอืม ก็ตามนี้นะคะก็ลองไปใช้ดูก็ถ้าใครอกหักหรือผิดหวังเสียใจก็สู้ๆนะมันมีทางมันยังมีคนที่รักเรามากกว่าคนที่เขาทำให้เราอกหักเว้ยเอาจริงๆเอาดีๆ
จริง
เพื่อนครอบครัวเขาพร้อมที่จะมอบความรักให้คุณตลอดเวลา
อืม
โดยที่ไม่มีเงื่อนไข
กับเรื่องความรักอะถ้ายังไม่พร้อมก็ก็เบรกก่อนก็ได้ไม่ต้องไปเร่งรัดมัน
อย่าลืมนะคะใครอยากให้ทำ topic อะไรก็เดี๋ยวพวกเรามาทำกันเดี๋ยวนุ้ยเขาจะกลับแล้ว เนาะ อืมไม่เป็นไรอยู่ไทยก็กินอร่อย ก็ตามนี้นะคะทุกคน
อาหาร
อาหารอร่อย ก็วันนี้ไปแล้วนะคะเท่านี้บ๊ายบายอย่าลืมนะคะ subscribe ช่อง
meenamalist meenamalist M I N A M A L I S T ถูกปะถูกปะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายถูกบายจ้า